ตัวนี้บ่29,000บ่29,000เผือก
ประมาณ2 เดือน
2 เดือนแล้วบ่
แม่น
ใบหลอดมีบ่หรือคม
มี
ซองหมกได้ใบแก้วฟ้าบ่
บ่
ใบหลอดมีนอ
โคมโตครับ
โอ้โคมโตเนาะ
ผมเคยเปิดไว้นี่
ใช้กลางๆเบิ่ง โชคมง เจ้าโชค โชคมงคลอ้าวโอเคครับ ป่ะทานอ ห้องไว้เท่าไหร่ล่ะพ่อ ห้องไว้เท่าใด29สูงเมตรเท่าใดนี่คือนี่
ได้บ่135
<laughs> มันต้องวัดมันต้องวัดตั้งหนาเอาไปเอาไอ้
มุ้ยนวัด
มุ้ยนวัดเนาะ
วัดด้วยตากันเองเนาะ
โอ้ย หนีจากตลาดงัวมานี่ขี่ฝุ่นคือกันนอนอยู่นี่นะ พ่อใส่เบอร์ผมเนี่ย โทรศัพท์
087
ครับ
146
ครับ
8852
ครับผม
ทนาย
ร้อยเอ็ดบ่ ใส่สื่อขาดพี่น้องครับมาถ่ายคลิปง้อคลิปง้อคลิปควายนี่ ฝุ่นบักยางแห้งเลยบ่นี่มื้อนี้ โอ้ตัวนี้งามเด้อนี่ตัวผู้ เท่าไหร่แล้วครับตัวนี้ครับ ฮะ22บ่สองตัวเนาะ ตัวแม่ตัวผู้เอ้ย
ตัวแม่
แม่เนาะ โอ้ยหลายกล่องบัดผมสลับไปสลับมาอยู่ มันหลายซ่อง22เนาะแม่เนาะพี่ เอาพี่น้องเบิ่งกันเด้อผมสิพยายามบ่ออกไป <laughs> ฝุ่นหลาย โอ้ ตัวนี้ก็แม่นบ่ครับนี่ มานำกันบ่
นั่นบ่จ้า เป็นแม่ลูกจ้ะ
เอาตัวนี้เบอร์ใหม่ก่อนเด้อ เบอร์ตัวนี้เจ้าใส่มาก่อน
085
085
136
136
3621
เอาถ่ายเบิ่งรายละเอียดพี่น้องครับคุณ ตัวนี้เลยครับพี่
อันนี้เป็นแม่ลูกลูกผูกจ้ะ
ผู้เนาะ เอาพี่น้องเด้อรายละเอียดของควายเนี่ยโทรมาหาเจ้าของควาย <laughs> อย่าโทรหาเจ้าของช่องเด้อ <laughs> โอ้ ไม่ยังไงขาวๆนั่น
อัน
อีต้ม
เหาเพิ่นจ้าเพิ่นต้ม
โอ้ไปแถมให้พร้อมเนาะ
แถมให้เลยจ้ะ
แถมให้เลยนะครับพี่น้องเด้อโอ้ยวีซีเนียร์นี่เพิ่นนี่ <laughs> เปิดตัวได้ตัวนี้
แม่ลูกเปิด35,000
35,000ลูกผูเนาะ
จ้ะ
ลูกก็งามอยู่พี่น้องครับลูกประมาณคือจะบ่ถึง2 เดือนละมั้งเนี่ย
บ่ได้ถึงจ้ะ
เดือนกว่าๆเบิ่งลักษณะแล้ว เอ้า พอเอาอยู่พี่น้องมักช่วงนี้มันถึกเนาะแม่อ่างบักใหญ่เลยเนาะ
จ้ะ
อ่างใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับ อยู่บ้านได้เลยครับนี่ควายเนี่ย
อยู่กาฬสินธุ์จ้ะ
โอ้ทางกาฬสินธุ์นี่ควายเยอะเด้อพี่น้องกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดนี่ เอาพี่น้องครับ โอ้ย ใส่เบอร์ให้ผมนะครับ
091จ้ะ
จ้า
026
ครับ
3431
ครับ ขอบคุณหลายมานะครับมื้อนี้ครับผม